สวัสดีค่ะพี่น้อง Fc ทุกๆท่าน วันนี้นะคะ นางมาตามคำเรียกร้องของ Fc ที่ขอมานะคะ บอกว่าเช็คให้หน่อยนะคะว่าที่หมอโอพูดนะคะ หมอโอนะคะมือปราบสัมภเวสีนะคะ พูดจริงหรือไม่นะคะ หากเขาพูดแล้วเป็นจริงดังที่พูดที่เขาพูดแล้ว เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็เช็คให้หน่อยว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจริงหรือไม่นะคะ ตามคลิปนี้เลยค่ะ นะคะ ไพ่นะคะอยู่ครบทุกใบนะคะ สีดำสีแดงนะคะอยู่ครบเนาะ อันนี้ตัวแทนผู้ถามคือตัวแทนของนางเองนะคะ มา เรามา เริ่มดูดวงกันเลยค่ะ นี่คือตัวแทนของนางผู้ถามนะคะ ไพ่หน้าหลังอยู่ครบทุกใบนะคะนี่ค่ะ สีดำสีแดงนะคะมา นางจะมาถามนะคะว่าที่ Fc ถามมาว่า หมอโอพูด เป็นจริงหรือไม่นะคะสิ่งที่หมอพูดหมอโอพูด เป็นจริงหรือไม่ถ้าเป็นจริงดังที่หมอโอพูด นะคะ ให้สีแดงออกมาเลยแต่ถ้าไม่จริงไม่ใช่ดังที่หมอโอพูดนะ สีดำแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ มาค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หากนะคะเป็นเรื่องจริงดังที่หมอโอพูดนะคะ ขอให้ออกมาเป็นสีแดงมาทุกใบเลยนะคะแต่ถ้าหากไม่จริงไม่ใช่นะคะสีดำนะคะขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ หมอโอสัมภเวสีพูด เป็นเรื่องจริงหรือไม่หากแกพูดแล้วเป็นเรื่องจริงสีแดงมาเลยนะคะหากไม่ใช่สีดำนะคะแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ หากแกพูดแล้วเรื่องที่แกพูดเป็นเรื่องจริงนะคะ สีแดงมาเลยหากไม่ใช่สีดำแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งไม่ใช่ทั้งพ่อและแม่เลย แต่นะคะมันเป็นเด็กหนุ่มนะคะเด็กหนุ่มผิวขาว กว่าแม่นะคะผิวขาวกว่าแม่ กว่าพ่อ นะคะมันไม่ใช่ พ่อกับแม่แต่มันเป็นเด็กหนุ่มนะคะที่ผิวขาวกว่าพ่อกว่าแม่ ก็รอดูนะคะว่า เป็นจริงหรือไม่นะคะ ไม่ใช่ดังที่หมอโอพูดนะคะก็หมอโออย่าว่านางนะคะนางก็ว่าไปตามไพ่เนาะไพ่มันออกมาว่าไม่ใช่ พ่อกับแม่นะคะแต่ในไพ่นี้บอกว่าเป็นคนที่หนุ่มกว่าพ่อนะคะกับแม่ เป็นเด็กหนุ่มกว่านะคะในไพ่นี้ ก็รอดูต่อไปนะคะเพราะว่าโปรดพิจารณาในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะ อย่าโกรธนางนะคะ Fc ที่ลุ้นว่าให้เป็นพ่อกับแม่แต่ในไพ่นาง สวนกระแสกับหมอโอนะคะแต่มันเป็นอีกคนนึงค่ะนี่ค่ะคือคนนี้นะคะที่ทำไม่ใช่พ่อกับแม่ แต่ไม่ใช่ คนแก่นะคะไม่ใช่คนแก่ ไม่ใช่ลุงพล นะคะไม่ใช่ลุงพลแต่เป็นในไพ่นี้มันบอกว่าหนุ่มกว่านางก็ว่าไปตามไพ่เนาะ หนุ่มกว่าอ่อนกว่านะคะแต่จะเป็นใครนะคะ นางไม่กล้าเอ่ยออกนะคะเนาะเนี่ยตัวช่วยนะคะตัวช่วยตัวดันตัวช่วย นะคะตัวช่วย ตัวช่วยของผู้ชาย หนุ่มคนนี้นะคะผู้ชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กนะคะก็คือในไพ่นี้ก็บอกว่าแต่ว่านะคะยังไม่แก่ยังไม่เกินสี่สิบนั่นเองนะคะเนาะยังไม่เกินสี่สิบนะคะ อืม เนี่ย ในเนี้ยก็คือบอกยังหนุ่มนะคะยังไม่เกินสี่สิบในไพ่มันก็ออกมาเดิมๆสเต็ปเดิมนะคะ นางก็สวนกระแสอีกแล้วเนาะอย่าว่านางเด้อ ก็โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะคะอย่าว่านางเด้อค่ะไปแล้วค่ะ นะคะ อาหารปลา ตอนนี้ก็ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะมันทุ่มหนึ่งแล้วค่ะดูพระจันทร์ดิค่ะ เอา ไม่ใช่พระจันทร์แล้วหน้านางเองเนี่ย <laughs> นี่ค่ะเนี่ย นี่แหละค่ะพระจันทร์นะคะ นี่ค่ะ นี่คือพระจันทร์นะคะพระจันทร์ครึ่ง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ขึ้นแล้ว มา มันจะได้แบบน้ำไม่ขังนะคะน้ำมันก็จะไหลลงห้วยไปนะคะจะได้ไหลลงห้วยไปเนาะ เดี๋ยวให้อันนี้คือรถแมคโครนะคะมาจกวันนี้นะคะมาจกวันนี้เนาะนี่ค่ะ เขามาจกจกเสร็จแล้วเขาก็จะวางท่อนะคะก็จะวางท่อ นี่ค่ะ ไปนู้นนะคะสุดไปแม่น้ำโน่นนะคะ นี่ค่ะนี่คือท่อนะคะ ท่อก็จะห่อหุ้มอย่างดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะลึกประมาณนี้นะคะแล้วก็ ไปถึงแม่น้ำในสวน เดี๋ยวก็จะกบนะคะ วางท่อไป นะคะจุกไม่รู้ว่าเขาจะทำวางยาวไปถึงไหนนะคะแต่มันก็สูงแล้วนะตรงนั้นน้ำมันก็ไม่ท่วมแล้ว นะคะแต่เขาจะมีนะคะทำที่ให้น้ำ อ่าลงไปได้เนาะละลายลงไปนะคะ ให้น้ำไหลให้น้ำไหลลงไป เพื่อให้น้ำลงไป ซึมลงไปข้างล่างแล้วก็ให้ลงน้ำไหลไปโน่นนะคะคือให้ดูดซึมเวลามันจะได้ไม่เป็นแอ่งน้ำจะได้น้ำไม่ขังเวลาหิมะอะไรมานะคะนี่คือสวนนะคะ นี่ค่ะ ที่ วันนี้ทำกันนะคะเนี่ย ทำวันนี้ โน่นอ่ะตัวเบลเลอร์เลยพี่น้องอยู่โน่นอ่ะ โน่นกำลังลอยมาค่ะพี่น้องเป็นกลุ่มเลย โน่น กำลังมา เป็นกลุ่มเลย นะเป็นแพเลยเหมือนปลาลูกคอกเลยค่ะ อยู่ตลิ่งโน่นนะคะอยู่ริมตลิ่ง อันนี้เนี่ยตะวันมันอยู่ตรงนี้นะนางถ่ายย้อนแสงมืดโน่นค่ะ มาเป็นกลุ่มละกำลังเริ่มมาแล้ว คลองอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะกบนะคะ จะกบดินลงมาเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ ก็จะขุดร่องยาวไปโน่นเพื่อให้น้ำแข็งหิมะทุกอย่างน้ำนะคะ ละลายแล้วก็ไหลลงมาสู่ ท้องอย่างนี้จะได้ไม่ต้องมีน้ำขังนะคะจะได้ดินไม่ชุ่มชื้นเกินไปนะคะให้น้ำมัน น้ำหิมะมันละลายลงในท่อเขาจะมีท่อให้ลงนะคะรถแมคโครมาจกเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ลงมาสู่แม่น้ำ แม่น้ำกว้างใหญ่นะ ที่นางให้อาหารปลานะนางแต่ละที่แต่ละวันให้เป็นจุดๆๆๆอยู่โน่นนะเยอะค่ะ อยู่โน่นก็จะเป็น เหมือนน้ำตก นะคะ นี่ รถแมคโครอยู่โน่นนะคะนี่ นี่ค่ะ